อู้ลืมซื้อ
น้าก็เขียนอยู่นะ
ลืมซื้อนมข้น
ได้อะไรมากินคะ
นมจืด
โอ้ยไอ้หน้าก็ลืมเขียนบอกไหม เขียนไปอยู่อ้วนบ่ซื้อ พี่ปอเขาเอาของมาส่งให้ พักเที่ยงก็เลยเอาของมาให้เนาะ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สะใภ้ร้อยเอ็ด มื้อนี้สิมาเฮ็ดผัดข้าวต้มผัดแล้วก็ขนมหมกเนาะค่ะพี่น้อง บุญข้าว บุญข้าวสากบ่ บุญข้าวสากเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อวันเสาร์นี่ล่ะค่ะ ห่อกับแม่ย่าเนาะจ้ะพี่น้อง ข้าวต้มผัดก็สิใส่ไส้เป็นบักกล้วยเนาะพี่น้อง นาก็มาตัดบักกล้วยเลยเนาะค่ะ ตัดบักกล้วยท่าแม่ย่า อั่น ตัดใบตองเนาะจ้ะพี่น้อง กล้องก็บ่อยากชัดปานใดเด้อค่ะ กล้องบ่ค่อยดีปานใด ยามใดสิมีเงินซื้อกล้องใหม่น้อพี่น้องจั่งสิได้อัดคลิปลงเรื่อยเรื่อย มันอยากค้างเห็นบ่ค่ะ พยายามเอาลง หั่นกล้วยแล้วก็มาเช็ดใบตองเนาะค่ะพี่น้อง แม่ย่าเพิ่นตัดใบตองมาแล้ว นาก็มาเช็ดท่าเนาะค่ะ บุญประเพณีอิหยังเกาะเขาเอิ้น บุญข้าวสาก บุญข้าวประดับดินเนาะพี่น้อง เดือนหน้าก็ออกพรรษาแล้ว แต่ว่านาก็บ่เคยเฮ็ดดอก เพราะว่าบ้านของนาเป็นศาสนาคริสต์ แต่ว่ามาอยู่นำแม่ย่าก็เพิ่นศาสนาพุทธเนาะ ก็เลยเพิ่นพาเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเนาะจ้า มื้ออื่นก็สิไปทำบุญใส่บาตรก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะจ้า เอฟ ซี ที่ อั่น เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อค่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิป ก็คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนคือเก่านั่นล่ะจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาห่อข้าวต้มเนาะจ้าพี่น้อง บุญข้าวสากเนาะจ้า
ห่อขนมหมกค่ะ
มีข้าวสาก ที่ใส่เข้มเนี่ย
ใส่หวาน
แล้วนี่
หวาน มีแต่ไส้หวานเลยไม่ได้ทำไส้เค็ม ทำข้าวต้มผัด
เพราะว่าคนก็หวานนี่แหละ
อุ้ยเนาะ
คนงามเฮ็ดหยังก็ดีเบิดนะ
<laughs>
บ่คือคนผู้ร้ายนี่เห็นบ่มีหลักคนผู้ร้ายเฮ็ดหยังก็บ่ดี ใส่บาตรห่อจั่งไหนบัด
โอ้ยไม่ต้องมาช่วยหรอกเดี๋ยวจะทำเอง
เอา
เดี๋ยวจะแบ่งให้กินด้วย
เอาอันนี้ ปั้นเป็นก้อนจั่งใส่ใส่ทีหลังบ่
ใช่
อืม
เฮ้ยไอ้ทองมือไม่ล้างอย่ามาจับ
ล้างมาแล้วเด้ข่อยมาแต่วัดว่าที่
ไม่ อย่ามาช่วย
ให้ข่อยลองเบิ่งจักอันเนี่ย
อุ้ยนายคนดิ จะเป็นอยากซอย
อยากซอยเนาะอยากอยู่ใกล้ๆคนงามเนาะ
โอ้
ข่อยมาสิอยู่นำคนผู้ร้าย
อยากอยู่ไกลๆผู้ใด
คันนั้นคันนั้นเขาก็ไปนอนเรือนเนาะ
อยากอยู่ไกลๆผู้ใด
นะ
ไปนอนติจ้า
ไกลๆผู้ใด
มีแต่ อยู่เรือนผมมีแต่คนผู้ร้าย
ข่อยถามว่าจะอยากอยู่ไกลผู้ใด
ทั้งสองน่ะ
ข่อยมีผัวแล้ว
ข้อยก็มีผัวละ
ว้าย
ผัวในอนาคตข้อยมีละ
บ่เป็นหยัง
โอ้ยน้องอย่าจะมาวุ่นวายเลยบ่
อย่าเว้าแรงหลายเขาสิด่าข้อย นี่
นี่พี่น้องเขาแบแบออกจังซี่ แล้วก็เอาใส่ ใส่ แม่ย่าเพิ่นเฮ็ดเองได้ใส่นี่แซ่บแซ่บใส่หวานเผา น้องปูก็เป็นคน
นี่
เป็นคนเนียงขนมเป็นก้อน นาก็เป็นคนใส่ไส้แม่ย่าเป็นคนห่อช่วยกัน มื้ออื่นก็สิไปวัด ใส่บาตร มีคนหนึ่งอยากจะช่วย คนก่อกวนอยากจะช่วยหมู่นี่ โอ้ยมานั่งจีบสาวปูอยู่นี่ละเนาะ <laughs> สาวปูกับผู้บ่าวว่าจีบแต่ละมื้อเลย
ก็ง่าย <laughs> ง่ายผู้บ่าว
หาหล่อๆคือข้อยบ่มีเด้
แต่ละคน ว้า ใส่บ่ก็สิหาเอาคนขี้ร้ายโลด <laughs>
เทิงหล่อเทิงใจดีเด้ข้อย
ข้อยบ่เอาแล้วใส่คนหล่อหล่อ
ผู้ใดถามหาน้องปูว่าบ่เห็นน้องปู ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปน้องปูลงนี้เด้อจ้าถ่ายเลยเด้อจ้า อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องปูเป้ด้วยเด้อจ้า
ห้ามกดเด้อ
ห่วย
เจ้ากดเลยเดี๋ยวข้อยไปกดลูกซอง
เอฟ ซี วันนี้วันละว่าจะต้อง กูจะมาได้แต่ดิ
เอาอีหลีเด้ ข้อยนอนเบิ่งอยู่ซุมื้อซุคืนเนาะ
คือเบื่อพี่เวเนาะโอ้ย
เธอคือขยันนี่ตื่นแต่เช้าตื่นก่อนเจ้าพร้อม
บักลาซื้อหยัง
หยิบเลยแล้วจ่ายเงินที่นี่เอองามละบาด
มาจ่ายเงินนำเอื้อยเด้อ
นั่น
คนก็ทันสมัยไปนำ หัวคิดดีไปนำ สิเฮ็ดเตามาไว้เรือนจักอันอยู่ ซื้อเหล็ก ซื้อนำของเก่าหาเอาก็ได้ประหยัด ดีดีใช้ดีคัก มื้อวานเนี่ยแม่ก็ซื้อถ่านอีกซื้อไว้ใช้ยามเกี่ยวข้าว นาเรามันบ่มีฟืนเผาถ่าน บ่มีไม้ก็ ถ่านลงเผา อันดามันจำฮอดเสียงรถปู่ได้ เสียงรถปู่หำดองมันก็จำได้ เสียงรถปู่หำเอฟมันก็จำได้ รู้จักปู่หำเอฟ ปู่สมบูรณ์ก็รู้จัก อ้าว ปู่สมบูรณ์ก็เป็นคนป่าคือกันมันว่า จีไปไป น่า นิ่งนี่เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดก็แตกเด้อ นิ่งก็ได้บ่คือตาก ไปถูบนบ้าน แม่ บนบ้านถูแล้วก็สิไหว้พระ เห็นพ่อใหญ่เวทก็ให้เลาแหน่ ยามหามา จักหาหกอัน ต้มผักนำจักสอง ขนมหมก
อันนั้นนะ
เป็นยังไงคะ ห่อขนม
พี่น้องต้องนั่ง งามค่ะ
ฝีมือ น้องปูแล้วก็ แม่ย่าแล้วก็นา ช่วยกัน <laughs> ท่านได้เบิดอยู่พี่น้องเฮ็ดข้าวต้มผัดนำแน่แล้วก็เฮ็ดขนมหมกนำแน่ค่ะ เอาไปใส่บาตรเนาะจ้ะพี่น้อง
มาเด้อจ้าพี่น้องมาห่อข้าวต้มนำกันจ้า
คนสวยๆห่อข้าวต้มแซ่บบ่น้อเขาว่า
รับรองอร่อย แต่พอดีมื้อจะมาเนาะจะไปซื้อนะเขาก็มา บอกไปซื้อแล้ว
สุกแล้วค่ะ ข้าวต้ม ข้าวต้ม ผัดกับ ขนมหมก ยังไม่ได้ชิมเลย สิพาพี่น้อง ไปชิมเบิ่งนะคะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวดูเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน อันนี้ข้าวต้มผัดใส่กล้วยเนาะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เป็นขนมหมกอะ
ทอดกล้วยก็มีนะ มาชิมเนาะจ้ะพี่น้อง อืมแซ่บเลยพี่น้อง มันเป็นเรื่องๆกะใส่มะเขือเรื่องนะจ๊ะพี่น้อง
ไหนดูใส่ดิ
แซ่บจ้ะพี่น้อง บัวจ้ะ
กล้วยทอดก็มีด้วยค่ะ ขายทุกอย่าง
อืมอร่อย
กล้วยทอดมันทอด
เจีย ใส่ค่ะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้องสำหรับใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดนำเด้อจ้า ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า